ความรู้สึกของคุณเอในตอนนั้นนะครับคือตกใจและที่ทำให้หลอนนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Bas Babar นะครับและวันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการหลอนประจำสัปดาห์ EP ที่ 62 นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับในรายการหลอนประจำสัปดาห์และ EP นี้เป็น EP ที่ 62 กันแล้วนะครับเช่นเคยนะครับในหลอนประจำสัปดาห์ในแต่ละ EP ผมก็ได้มีเรื่องเล่าสุดหลอนเรื่องเล่าหลอนๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยครับและเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังใน EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหม่เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ที่ว่าบ้านใหม่เนี่ยเราก็ไม่ทราบนะครับว่าอาจจะมีคนเคยมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับและเรื่องที่ผมได้เกริ่นมาข้างต้นนะครับผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่าหลอนที่บ้านใหม่ครับและก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปชมหรือว่าไปฟังเนื้อเรื่องกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้รอช้าไปชมและฟังกันเลย และเรื่องราวความหลอนที่ผมจะมาเล่าใน EP นี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นเรื่องเล่าจริงที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งนะครับผมให้ชื่อคนนั้นว่าคุณ A นะครับซึ่งในตอนนั้นทางครอบครัวของคุณ A นะครับได้ซื้อบ้านหลังใหม่และในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นคุณ A เพิ่งได้10 ขวบเท่านั้นครับและในวันหนึ่งคุณ A ได้อยู่บ้านหลังนั้นคนเดียวซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่นะครับเพราะว่าทางคุณพ่อกับคุณแม่ได้ออกไปทำงานได้ทิ้งให้คุณ A ได้อยู่บ้านคนเดียวตามลำพังครับและเรื่องราวความหลอนนี้นะครับได้เกิดขึ้นในช่วงตอนเย็นของวันนั้นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆได้ทางคุณ A ได้นั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องชั้นล่างของบ้านและวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมากๆคุณ A จึงต้องเปิดทีวีเสียงดังๆมากกว่าปกตินะครับและในขณะที่คุณ A ได้ดูทีวีอยู่นั้นทางคุณ A ได้เกิดหิวน้ำขึ้นครับเลยได้เดินไปที่ครัวและไปที่ตู้เย็นเพื่อหยิบกระบอกน้ำออกมาครับกล่าวว่าจะรินไปด้วยและดูทีวีไปด้วยและในตอนนั้นเองในขณะรินน้ำคุณ A ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากทางด้านหลังบ้านครับเมื่อคุณ A ได้ยินแบบนั้นนะครับเลยรีบวิ่งไปดูที่หลังบ้าน ว่าเป็นเสียงอะไรกันเมื่อเดินไปถึงหลังบ้านแล้วนะครับทางคุณ A ก็ได้เจอเข้ากับเงาดำๆมันเหมือนจะเป็นเงาดำๆครับที่แวบไปแวบมาผ่านหน้าคุณ A ไปผ่านหน้าคุณ A มาครับคุณผู้ชมและจู่ๆนะครับในขณะที่คุณ A ได้มองเงาที่แวบไปแวบมาอยู่นะครับจู่ๆคุณ A ก็เห็นคนยืนอยู่ด้านซ้ายครับคุณผู้ชมความรู้สึกของคุณ A ในตอนนั้นนะครับคือตกใจและที่ทำให้หลอนนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือคนที่คุณ A เห็นอยู่ทางซ้ายมือได้มายืนอยู่ข้างๆจากนั้นเขาคนนั้นก็ได้ส่งยิ้มให้คุณ A ครับและในตอนที่คุณ A ได้เห็นรอยยิ้มของคนคนนั้นทำให้คุณ A รู้สึกเหมือนอยากจะร้องไห้ออกมาครับคุณผู้ชมแต่ทำยังไงก็ร้องไม่ออกครับและหลังจากนั้นมือของคนคนนั้นก็ค่อยๆยื่นเข้ามาใกล้ๆทางคุณ A เมื่อเห็นมือที่ยื่นออกมาทำให้คุณ A ล้มลงและตาของคุณเอนะครับก็ได้หลับลงด้วยความกลัวแต่พอทุกอย่างได้เงียบลงคุณเอจึงค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆแล้วก็พบว่าร่างนั้นได้หายไปแล้วครับและเมื่อคุณเอได้กวาดสายตาดูไปรอบๆแล้วนะครับและได้มองไปทางที่บริเวณที่เขาคนนั้นได้ยืนอยู่ก็เห็นเหมือนเป็นรอยบางอย่างครับเป็นรอยดำๆเป็นหยดเล็กๆประมาณ 2-3 หยดและหลังจากที่คุณเอเห็นเหตุการณ์นั้นนะครับคุณเอก็ได้รีบวิ่งไปที่ห้องทันทีแล้วก็ได้เปิดเพลงนะครับเสียงดังสนั่นลั่นห้องเลยครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงเหมือนจะมีเสียงเคาะประตูห้องของคุณเอครับตอนนั้นคุณเอบอกเลยนะครับว่าความรู้สึกกลัวมากๆกลัวจนไม่กล้าลุกไปเปิดประตูแต่แล้วจู่ๆทางคุณเอก็มีความรู้สึกว่าเหมือนใครมาสะกิดที่ด้านหลังทางคุณเอตกใจนะครับก็เลยสะดุ้งหันไปด้านหลังในทันทีแล้วก็เห็นเขาคนนั้นอีกครั้งครับเป็นคนเดิมเลยครับที่คุณเอเห็นตอนที่อยู่หลังบ้านเขาคนนั้นได้มองแล้วก็ยิ้มให้คุณเอเหมือนเดิมและด้วยความที่คุณเอตกใจมากๆนะครับคุณเอก็ได้กรี๊ดเสียงดังลั่นห้องเลยครับแล้วก็พยายามเหมือนจะลุกออกจากเตียงแต่ขาของคุณเอนะครับไม่สามารถขยับได้เลยและร่างนั้นที่คุณเอเห็น ก็กำลังค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาช้าๆในตอนนั้นขณะที่เขาคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆคุณเอเลยได้ตัดสินใจส่งเสียงกรี๊ดด้วยแรงทั้งหมดครับเพราะหวังว่าอาจจะมีใครสักคนนะครับได้ยินเสียงของคุณเอแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากๆและทันใดนั้นหลังจากที่คุณเอกรี๊ดสุดเสียง ก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังเหมือนจะเป็นเสียงทุบนะครับไม่ใช่เสียงเคาะประตูและจากนั้นประตูห้องของคุณเอก็ได้พังโครมลงมาครับและเมื่อคุณเอลืมตาขึ้นก็เห็นเป็นคุณพ่อและคุณแม่ครับคุณผู้ชมและในมือของคุณพ่อนะครับเหมือนจะถือค้อนอยู่ในมือมาด้วยเมื่อคุณเอเห็นแบบนั้นคุณเอเลยมองไปที่ร่างดำอีกครั้งและปรากฏว่าร่างนั้นนะครับได้หายไปแล้วครับจากนั้นคุณเอก็ได้ร้องไห้และก็วิ่งไปหาคุณพ่อกับคุณแม่และเมื่อทางคุณเอนะครับได้สงบสติอารมณ์เรียบร้อยก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่คุณเอเห็นให้คุณพ่อกับคุณแม่ฟังเมื่อท่านทราบเรื่องแล้วนะครับก็ถึงกับตกใจเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้พาคุณเอนะครับไปวัดในตอนเช้าไปถามพระท่านหนึ่งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเอและทางท่านนะครับก็ได้บอกว่าบ้านที่เราซื้อใหม่เนี่ยยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมยังไงก็ให้รีบๆทำซะนะมันจะได้ออกไปเพราะเขาคนนั้นน่ะ เคยอยู่ที่นี่มาก่อนและเขาก็ได้ตายในบ้านหลังนี้ด้วยแต่หลังจากนั้นนะครับทางครอบครัวของคุณเอก็ได้ย้ายออกในทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ทำการขึ้นบ้านใหม่อะไรเลยครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวความหลอนในหลอนประจำสัปดาห์ EP ที่ 62 นะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวความหลอนที่ผมเอามาฝากใน EP นี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับและในหลอนประจำสัปดาห์ใน EP ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวความหลอนแบบไหนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้รอด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ